สวัสดีครับผมแอ๊นฟอร์ดครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Ford Everest คันนี้เป็น EVEREST รุ่น 2.0 Titanium Plus Bi Turbo ราคาจำหน่ายของคันนี้จะอยู่ที่ 1,799,000 บาทครับ แต่คันนี้นะครับเป็น EVEREST นะครับที่เป็นสีดำและภายในเป็นเบาะสีคอนยัคตัวใหม่เลยนะครับ และรถนะครับ EVEREST นะครับที่ภายในเป็นเบาะสีคอนยัคราคาของเขาจะบวกเพิ่มไปจากราคาตัวรถอีก 10,000 บาท ดังนั้นนะครับรถคันนี้ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ 1,809,000 บาทครับ รายละเอียดต่างๆของรถคันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันเลยครับ โดยเริ่มจากในส่วนของด้านหน้ารถที่บนฝากระโปรงครับ ที่บนฝากระโปรงใน EVEREST ปี 2021 ครับ เขาจะมีตัวหนังสือของ EVEREST นะครับมาให้อยู่แล้วทุกรุ่นครับ และ EVEREST นะครับ ตัว EVEREST Titanium Plus เนี่ยตัวหนังสือของ EVEREST จะเป็นตัวหนังสือแบบสีโครเมียมครับ ถัดมาครับในส่วนของไฟหน้า ผมได้ติดชุดครอบไฟหน้าแบบสีดำด้าน เพื่อเสริมไฟหน้ารถดูมีมิติรวมถึงยังเสริมความเป็นสปอร์ตให้กับด้านหน้าของรถครับ ส่วนไฟหน้าของ EVEREST นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับที่เป็นไฟ Bi LED แล้วก็จะมีไฟ Daylight มาให้ครับแบบนี้เลยครับ สวยงามเลยทีเดียวครับ กระจังหน้าของ EVEREST นะครับตัว Titanium Plus จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับ แล้วก็เป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งนะครับ ตัวรังผึ้งจะเป็นแบบสีเงินนะครับ หรือว่าสีเทา เพิ่มความหรูหรานะครับ ให้กับตัวรถของ EVEREST ครับ หล่อสวยทีเดียวกันเลยนะครับ ถัดมาครับในส่วนของตรงกันชนครับ ตรงแข้งใต้กันชนจะตัดด้วยสีเงินครับ อันนี้นะครับ เป็นสีเดิมที่มีมาจากโรงงานอยู่แล้วครับทำให้กันชนด้านหน้าของรถเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้น และ EVEREST รุ่น Titanium Plus เขาจะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านหน้าเลยนะครับ ส่วนด้านข้างตัวรถนะครับในส่วนของล้อแม็กนะครับของ EVEREST จะมาพร้อมกับล้อแม็กขนาดขอบ 20 นิ้วครับ ยางของคันนี้จะเป็นยางกู๊ดเยียร์ครับซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 265 50 R20 ครับ หล่อสวยนะครับ แล้วก็เพิ่มความเป็นสปอร์ตครับ ในส่วนของแก้มด้านข้างกระจกมองข้างของเดิมของ EVEREST รุ่น Titanium Plus จะเป็นสีโครเมียม ซึ่งคันนี้นะครับผมได้ติดเป็นชุดครอบนะครับ แบบสีดำด้านครับ ในส่วนของแก้มด้านข้างกระจก แล้วก็ตัวมือเปิด รวมถึงตัวรองมือเปิดประตูนะครับ ตัวนี้ผมติดนะครับ เป็นชุดครอบแบบสีดำด้านให้ครับ เพื่อเพิ่มอารมณ์ดุดันครับ EVEREST นะครับ กระจกมองข้างของเขาจะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ และใต้ตรงกระจกนะครับ จะมีไฟส่องพื้นด้วยนะครับ กระจก EVEREST จะเป็นกระจกที่มีขนาดใหญ่นะครับ จะทำให้มองเห็น รถที่ตามหลังเรามาได้ชัดเจนครับ รวมถึงนะครับ จะมีนะครับในส่วนของการเตือนนะครับ รถที่วิ่งแทรกแซงเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันต่อเลยครับ ภายในรถนะครับของ EVEREST นะครับตัวนี้นะครับ ที่เป็นเบาะสีคอนยัคนะครับ จะทำให้ภายในของรถดูหรูหรานะครับ แล้วก็ดูกว้างโปร่งสบายมากยิ่งขึ้นครับ สวยงามเลยครับ ลูกค้ารอกันมานานครับ แผงประตูด้านข้างก็เปลี่ยนเป็นหนังให้ด้วยเช่นเดียวกันครับ และ EVEREST รุ่น Titanium Plus นะครับจะมาพร้อมกับ Panoramic Moonroof ครับ ที่ยาวไปถึงแถว2นะครับ เพิ่มความโปร่งสบายนะครับ ให้กับภายในของห้องโดยสารครับ กระจกมองหลังนะครับ จะเป็นกระจกแบบตัดแสง และที่สำคัญนะครับ ด้านหลังของกระจกมองหลังจะมีช่องนะครับ ต่อ USB นะครับ เพื่อเอาไว้ต่อกับกล้องบันทึกด้านหน้ารถนะครับ ไม่ต้องเดินสายให้ยุ่งยากครับ และ EVEREST รุ่น Titanium Plus นะครับ จะมาพร้อมกับ จอนะครับ ขนาด 8 นิ้วครับ ตัวนี้เป็น Sync 3 นะครับ มีเมนูภาษาไทยแล้วก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้ครับ รวมถึงนะครับ ตัวนี้จะมี Navigator แล้วก็สามารถปรับแอร์ได้นะครับ เป็นแอร์แบบแยกซ้ายขวาครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ 25
ตั้งอุณหภูมิเป็น 25
ใช้งานง่ายครับ เราไม่ต้องละสายตาเพื่อไปกดที่หน้าจอนะครับ นี้สามารถสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้เลย รวมถึงนะครับ 95.5
กำลังเปลี่ยนช่องเป็น FM 95.5
ใช้งานง่ายครับ ไม่ยุ่งยากเลยครับ และ EVEREST รุ่น Titanium Plus นะครับ จะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดครับ ที่สามารถนะครับปรับตั้งเกียร์ได้ครับ จากตัวหัวเกียร์เลยนะครับ ที่เป็นบวกลบตรงนี้นะครับ แล้วก็มีโหมดสปอร์ต รวมถึงตัวนี้นะครับ จะเป็นรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ก็จะมีปุ่มปรับโหมดนะครับ ในส่วนของการขับเคลื่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ถนนเปียกนะครับ หรือว่าถนนที่มีฝนตกนะครับ ถนนที่เป็นทรายนะครับ หรือว่าแบบลงทางลาดชัน มีปุ่มนะครับ four low diff lock เฟืองท้ายนะครับ ป้องกันการลื่นไถล แล้วก็มีปุ่มนะครับ ช่วยในเรื่องของการจอดเทียบข้าง แล้วก็มีปุ่มปิดเสียงเซ็นเซอร์มาให้ด้วยครับ คร่าวๆนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยเพิ่มเติมโทรมาสอบถามได้ครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีในส่วนของ Adaptive Cruise Control นะครับ สามารถตั้งระยะห่างได้ถึง 4 ระยะเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้งานง่ายครับ มี lane keeping มาให้ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบออโต้ครับ แล้วก็สามารถปรับตั้งสูงต่ำได้นะครับ โดยการที่เราสามารถปรับตั้งสูงต่ำได้แบบ manual อีกด้วยนะครับ ใช้งานง่ายครับ ปุ่มเปิดฝาท้ายนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับปุ่มเปิดไฟหน้าครับ คร่าวๆนะครับ มีอะไรเนี่ยเพิ่มเติมโทรมาสอบถามได้เลยครับ มาต่อกันครับที่ด้านข้างตัวรถผมได้ติดคิ้วกันสาดข้างเพิ่มเข้าไปให้ครับ ส่วนหลังคาในส่วนของเสาอากาศ ผมได้เปลี่ยนให้ใหม่มาเป็นเสาอากาศแบบครีบฉลาม และด้านท้ายนะครับไฮไลท์ของเขาก็คือชุดไฟท้ายของไฟ GLC ครับ ตัวนี้จะเป็นโคม smoke หรือโคมดำครับ ไฟตัวนี้นะครับจะมี action ในการวิ่งนะครับของไฟเลี้ยวนะครับ เพื่อเพิ่มนะครับให้กับรถหลังที่ตามเรามาเนี่ยเห็นเราได้ชัดเจนครับ ไฟ LED นะครับตัวนี้ก็จะทำให้รถหลังที่ขับตามเรามาเนี่ยเห็นเราได้ชัดเจนจะเพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวรถเราครับ เพิ่มความหล่อและก็ความปลอดภัยนะครับ ไปพร้อมกันเลยครับ ตัวคาดท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวคาดท้ายที่เป็นไฟ LED นะครับ เวลาที่เราแตะเบรกตัวหนังสือคำว่าเรสจะติดขึ้นมาเป็นแสงสีแดง และเวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังตัวหนังสือคำว่าเรสจะติดขึ้นมาเป็นแสงสีขาวครับ ตัว EVEREST นะครับเขาจะมาพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับ แล้วก็ ฝาท้ายนะครับจะเป็นแบบไฟฟ้านะครับ รวมถึงนะครับสามารถเตะเปิดแบบไฟฟ้าได้ ซึ่งของตัว EVEREST เนี่ยจะมีความแม่นยำสูง การ์ดกันชนด้านท้ายก็เป็นสีเงินนะครับ เช่นเดียวกับการ์ดกันชนด้านหน้า แล้วก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกด้านท้ายนะครับ เวลาที่เราเดินทางครับ ฝนตกหนักหรือมีหมอกนะครับ ตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหารถเอเวอเรสต์เพื่อใช้งานอยู่ฝ่ายใดก็ตาม โทรมาคุยมาติดต่อมาสอบถามกันได้เลยนะครับยินดีคำปรึกษา อยากแต่งแบบนี้หรือแต่งแบบไหนสามารถแจ้งผมได้เลยครับ แต่งรูปแบบตามที่ลูกค้าต้องการครับ ฝาถังน้ำมันผมก็ได้ติดตัวข้อฝาถังน้ำมันนะครับ แบบสีดำด้าน ตัวนี้นะครับ นอกจากเพิ่มความเป็นสปอร์ตก็ยังช่วยป้องกันรอยเล็บมืออีกด้วยครับ อุปกรณ์ทุกชิ้นนะครับที่ผมติดตั้งให้ผมมีการแจ้งความคุ้มครองผ่านบริษัทประกันภัยให้ หากเกิดเหตุบริษัทประกันภัยจะรับผิดชอบก่อนที่ผมติดตั้งให้ทุกชิ้นครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงแล้วก็กังวลใจใดทั้งสิ้น หากชอบคลิปนี้รบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับและกดกระดิ่งเพื่อคอยติดตามกันด้วยนะครับ ผมจะคอยนำรถมารีวิวท่านดูอยู่เรื่อยๆ วันนี้ผมขอรีวิวคร่าวๆเพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ